ข้างหน้าดิ เอาเหยียบโอ้โห
เฮ้ย
โทษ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 
โอ้ยเรียนมานานแล้วเรา คุณครูครับ เมื่อไหร่จะปล่อยเนี่ย นี่มันตี 1แล้วนะ <laughs> พ่อครับ นี่มันตี 1แล้วนะ เอ้ยเพื่อนหนึ่งดิ เพื่อนหนึ่งนี่มันตี 1แล้วนะทำไมครูยังไม่ปล่อยเราอีกอะเพื่อนหนึ่งเพื่อนหนึ่งเราต้องสร้างสถานการณ์
3ทุ่ม เอ้ย 2 ทุ่ม2 ทุ่มแล้ว
เราต้องไปสร้างสถานการณ์โดยการกดตรงนี้ ตึก นี่หัวไปพ่อไปเร็วหนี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 เร็วพ่อหนีตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ย ผีไปทางไหนอะ ทางไหนอะ
ทางนี้
เอาแล้วเขียวไปได้ไงอะ
อ๋อเพราะเราไปกดเหมือนกันเร็ว
เอา
มา
ไป
หนึ่งโอเคโดนเรียนมาแล้วเว้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยครูครับผมไม่เอาแล้วผมไม่โดดเรียนแล้วอุ้ยครูหายครูหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เอา
เฮ้ยมันมาแนวเฟดดี้แล้วเนี่ยแบบเนี้ย
เอา เฮ้ยรอด้วยรอด้วยกลัวผี
เฮ้ยกลัว
กลัวอะไรแล้ว
ครับขวาร้ายซ้ายดีไปขวาเชื่อเคนว่า
ขวาขวาขวามานี่มานี่
ขวาร้ายซ้ายดี
พ่อวิ่งก่อนพี่พ่อวิ่งก่อนจะได้เห็นพ่อด้วยซ้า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 ยดีอ้า
เฮ้ยเฮ้ยครูมาครู
เฮ้ย เฮ้ยทำไมครูกลายเป็นตาแดงอะนะ
เฮ้ยพ่ออย่ามาพ่ออย่ามาครูมาเคนทางซ้าย
เอาไอ้เรียบร้อย
พ่อตาย พ่อตายแล้ว เพื่อนหนึ่งตายไปแล้วนะครับเอ้ยทางตันไปจุกจุก เอ้ยโหหน้าครูประชิดผมเลยครับ
อะไรอ่ะ
พ่อตาย
ครูโหดจังเลยอ่ะ
เราจะต้อง jump scare มัน jump scare กระโดดเข้าไปดู
โอ้โหสุดยอดเอ้ยเจออีกแล้ว โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยทำไมพามาเล่นอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอของพ่อให้ดูนะคะผมท่านผู้ชม
โอ้โอ้โอ้
โดนเอาอีกแล้ว
<laughs> ทำไมตายง่ายจังวะ
นี่ไงเราก็ขึ้นหน้าจอของพ่อให้ดู
เย่เย่ เย่เย่เย่
โอเคพ่อตายแล้ว
โอ้เคนรู้ทางปะเนี่ย เขาไม่รู้ทางเลยอ่ะ
มันพ่อครับ
เปิดประตูได้ไหม
ถ้าพ่อเจอพ่อครับพ่อเดินไปแล้วก็เจอทางแยกอะพ่ออันแรกอะพ่อต้องเดินไปทางซ้ายพ่อ
อันแรกคืออันไหนล่ะครับ
เดี๋ยวพ่อต้องตายอีกรอบก่อน
เฮ้ย
ทางตัน
มีคนโดนขังไว้โอ้ยโอ้ย
โอ้จุ๊บเอ้ยพ่อ พ่อจำทางได้ไหมขวา
มันแฮก ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ซ้ายขวาแล้วก็พยายามเข้าช่องแอร์ให้ได้
พอจำได้แล้วโถ
เราต้อง
แค่ทีเดียวเท่านั้นแหละ
โอ้ยขึ้นไปไม่ได้เฮ้ยเพื่อน
จุกสมาร์เตอร์จุกสมาร์เตอร์โอ้จุงดึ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 งโอ้โหคิดเหลือเกิน
เนี่ย
โอ้ยโอ้
เอาเดินได้ไงอ่ะ
ทำไมอะทุกทีเลย
พ่อจะต้องเว้นระยะห่างครูนิดนึงเหรอ
ไม่ได้ลูกเขาเล็งพ่ออย่างเดียวเลย
พ่อ
ไม่มีคนอื่นให้เล็งแล้วใช่ไหมเนี่ยมันมีเล่นอยู่สองคนเรานี่แหละ
นี่มันได้คิดเปิดเซิร์ฟ
เคน
VIP หรือเปล่าเนี่ย
ไปเคนไปข้างหน้าเคนไปข้างหน้าเคนไปข้างหน้ามาแล้วมาแล้วพ่อจุกมาแล้วพ่อจุกมาแล้วหลบมาแล้วหลบมาแล้วเคนหลบมาแล้วเคนเคนเคนวิ่งไปหา
เคนจะสเกตเห็น
เคนไปเคนไปเคนไป มันไม่สนใจพ่อมันไม่สนใจเคนเลยไอ้เคนพ่อรอดแล้
เอ้
วเอ้ย
ยไปที่
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับโอ้โหหล่อเลยอ่ะเคนหล่อ
ทำไมเคนไม่เห็นใครเลยเมื่อกี้
เคนหล่อเลยอ่ะ
ไม่เห็นใครเลยจะบอกนะว่า
เมื่อกี้มันมีคนเนี่ยไง
ไม่บอกนะว่า
แล้วถ้าเราตายเรามาเกิดตรงไหน
ก็เกิดตรงนี้แหละค่ะเพราะถ้าเราตายอ่ะคือมันเป็นจุด save ไงตรงเนี้ย
โอเค
มาปากกลัว
ปากกูนี่แหละ
ตามมาเลยพ่อ
สิ่งที่พ่อเกลียดที่สุด <laughs> สิ่งที่พ่อเกลียดที่สุดก็คือใช่เลย
เขาได้ตายไปแล้วเอ้าพ่อทำไมพ่อฟื้นขึ้น
อุตส่าห์ไปฝึกปลากลัวใน EP ที่11มานะครับ
ใช่ครับ
11หรือ12แล้วไม่มีประโยชน์เลยอ๋อ12ครับ
12 มาตรงนี้พ่อระวังติดท่อด้วย
พ่อลูกแคทเกม EP ที่12 ครับไปดูได้ครับ
ระวังติดท่อ เดี๋ยวเคสกระโดดไปตรงนี้ก่อนเพราะจะได้ไม่ติดขิด
ไป <laughs> พูดยังไม่จบเลยอะไรอ่ะ
หายด้วย หายด้วยที่หายแล้ว
เธอหาย ไปเลยหายไปในอากาศ
หายไปเลย
โอ้โหชีวิต
พ่อเร็ว
มีถ้อยตรงนี้อีก
พ่อกระโดดตัวนี้ไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับพ่อกระโดดเลยอะไรก็ได้เลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเลเซอร์อีกโอ้โหตรงนี้มี
เอ้ ย เลเซอร์
save ยัง save ยังเนี่ย
save นะครับพ่อ เลเซอร์ตรงนี้
อ่อนจริงๆเลยน้อง
เฮ้ย
บอกแล้ว
นั่นไง
เอาลงมาตรงนี้ก็ถูกแล้วนี่ เร็วสิน้องเร็วดี
มาเดี๋ยวเคนนำเอง
พี่รอน้องอยู่เออไปเลยน้อง
ไอ้มันโดน
<laughs> ไปเลยน้อง ไปเลยเลยจริงๆ
ทำไมการโดดเรียนมาอันตรายจังเลยเนี่ย
โอ้โหนี่หนีลง
พ่ออย่าโดดมาตามเคนนะตรงนี้มันหายพื้นมันหาย
อ้าวแล้วพ่อไปยังไงอะ
รอเคมา เร็วๆนะ
เอ๊ะหล่อไหมล่ะ
เดี๋ยว
อันนี้หายไปเนี่ย
พ่อ มาหายครับ
เอาไปดิ
อุ้ย
ไม่หายบ้าอะไรล่ะ หายเห็นเลยอะ
มา
โอ้ยรอจังหวะนานไปหน่อยขอโทษทีครับ
เคนจะเก๊กหนูจะเก๊ก
แกล้งพ่อทำไมแค่พ่อคนเดียวไม่ต้องแกล้ง
พ่อพยายามแบบเดินขึ้นมาใช่ไหมโดดให้สุด พ่อ
อ๋อต้องให้สุดเป็นสุดปลายดูใช่ไหม
ต้องให้สุดปลายพ่อมันคือมันจะร่วงพอดีตอนที่เราสุดปลายแล้วก็รีบกระโดดเลย
โอเคโอเค โอเคหนู
หนูระวังด้วยมันตรงนี้ไม่ร่วง
นี่
ร่วง ปึ๊บชั่วเอ้
เอ้ย <laughs> เคนไม่ช่วยดึงแขนพ่อขึ้นมาแล้ว
ยโอ้โห
เคนน่ะยืนดูเฉยเลยเคนต้องไป
นี่ไง
อ้าวคนผ่านไปแล้วก็ยังอยากจะเล่นนะ อยากจะตกอีกใช่ไหม ไปไหมดูพ่อดูพ่อดูพ่อจังหวะนี้ TV Champion TV Champion คุณเคยดูไหม <laughs>
เคนโดดตายด้วยเพราะว่าเคนรู้ว่าพ่อจะตายอยู่แล้ว
อย่างนี้ด้วยล่ะ
พ่อครับมา เคนจะแกล้งพ่ออยู่เลย
เอ้ยหล่อ
เอ้ ยมาเลยโอ้โหทำไมพ่อครับรู้สึกว่าการโดดเรียนมันอันตรายจังเลย
<laughs> นี่คือโดดเรียนมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่โอ้โหตัวทะลุอ่ะพ่อเรียนวิชาอะไรมาเนี่ย
เป็นไงล่ะนี่เหยียบหัวขึ้นไปเลยดึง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 เอาในแมปเคนเข้าไปเคน
เป็น ตู้เลยนะ ตรงนี้อย่าโดนนะอย่าโดน อะชั่ว
<laughs> ละลาย
โดนฆ่า
ละลายเลยอู้ อู้อู้
ตัวนี้นะครับเราจะใช้ step advance ใช้ advance
เอาเข้าไปยังไงอย่างเงี้ย
ก็เพราะเราไม่ให้โดนพัดลมอ่ะเคนทำได้เลยเอาเคน
ขอบคุณ ขอบคุณ เข้าไปยังไงอะลูกจังหวะไม่ถูกเลยอะ
มันจะต้องจังหวะอย่างเช่นเอ้ยอย่าเพิ่งอย่างเช่นจังหวะนี้แบบชั่ว
<laughs> ไอคนทำให้ดูนี่ทุกทีเลยสิ
พ่อระวังตรงนู้นด้วยนะ
โอ้ย
พ่อเกิดใหม่เลยตรงเนี้ยเกิดมาตรงนี้เลย
โอ้ยากเลยคราวนี้
ไม่พ่อต้องรอจังหวะที่มันเป็นใบพัดแบบตรงนี้ไม่มีก่อนนะพ่อ
อู้อู้อู้ อู้อู้
โอเคนะไปดูชั่ว
จูจูจู
มา
มองไม่เห็นเลยว่ะ
เฮ้ยนี่มันที่เล่นบาสโอ้โหทำไมมัน
สนามบาสเกตบอล
สนามบาสโอเคพ่อครับเราต้องหนี
น้องชูดบาสให้ลงเหรอ
ไม่ใช่เราต้องหนีเฮ้ยโอ้โห
เอ้ย ครูมาอีกแล้วเหรอ
โอ้ พ่อ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วมึงเอ้ยมันเล็งพ่อเลยเอ
พ่อ ไม่จริงเหรอ้
ยเคนดูพ่อด้วยเคน
จริงเหรอเฮ้ยไม่มันไม่ได้เอ้าอ๋อคือพ่อเห็นคนคนละตัวเหรอ
มันเล็งพ่อ เอ้ยมันมีคนละตัวเลยเหรอ
พ่อเดี๋ยวเร็ว้
โอ ยจี้ตูดมากเลยมันเร็วเร็วจังวะเคนช่วยหน่อยดิ
เขียนมาแล้ว เขียนลงมาแล้วเนี่ย ลงไป โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยพ่อครับ
โอ้ย
นี่มันพ่อครับในท่อระบายอากาศนี่มีอิฐ
ลองกลับไปเรียนดีกว่าไหม
ในท่อระบายอากาศนี่มีอิฐอีกดูดิอิฐ
มันหนีเรียนอะไรครับ
มีอิฐเดี๋ยว
อิด
ตัวตลก
มีลูกโป่งด้วยเหรอ
พ่อครับ
เอาซะน่ากลัวเลยไปทางไหนครับลูก
นี่เราต้องไปทางนี้เดี๋ยวก่อนนะ
ทางนี้ใช่ไหม
นี่คือมีเทคนิคโดนท่อ
ห้ามโดนท่อเหรอ
ใช่
ห้ามโดนน้ำด้วยเหรอ
ใช่พ่อคือเขียนตอนแรกนึกว่าท่อมันเดินได้โอเคมา ดูค่ะ
อ๋อโดนน้ำได้ใช่ไหมแต่ห้ามโดนไอ้ที่พ่นออกมาใช่ไหม
โดน ใช่ครับ แล้วก็ครับ พ่อบางทีนะ
ขอโทษขอโทษบังเคนตรงไหนวะเนี่ยเอาไม่เอาไม่เอาไม่
พ่อเป็นลูกภาระลูกหลาน เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะ ได้เวลาเปิดโหมดไก่เปิดไก่
โอ้ย เต็มหัวเลย
ว่าเราต้องพยายามเดินตรงนี้ตรงนี้มันสั้นเนี่ย มันต้องรอแบบไหนอ่ะมันต้องดูจังหวะแบบไหนอ่ะคือเคนต้องดูจากข้างบนเหรอ
อ๋อต้องโดดเหรอ
ใช่
เอ้า
ห้ามโดนไอ้พ่น
พ่อก็เลยไปไอ้นี่อย่างเดียวเลย
เดิน
ไปวิ่งผ่านอย่างเดียวเลย
โอ้เคนรอพ่ออยู่นะครับพ่อ ตอนที่เคนรอพ่อเสียเวลาไป5 ล้านชั่วโมงกว่า มาตรงนี้
ไหนต่อมันแหลกอะมันแหลกลูกพอโทษโทษโทษโอ้ยอย่าแหลกตรงนี้ไหมเป็นแหลกตรงจุด save ได้ไหม
นี่มาแล้ว
นี่ save แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่ะโดดโอ้โหง่ายๆเลย
โอ้สุดยอดมันง่ายสำหรับหนูอะดิ
ชั่วชั่ว
เอ้
นี
ยห่ล่อหล่อหล่อ
ไม่มีฉากขาครับ
โอ้นี่เรานี่พ่อไปเรียนไอ้ปลากลัวตรงนั้นมาเพื่อวันนี้เลยอะเนี่ยเพื่อด่านนี้เลยดิเหมือนกันเด้เลยไอ้ปลากลัว
โอ้โห
ใครอยากรู้นะครับไปดู EP ที่12นะครับ
ครับผม
พอลูกแค่เล่นเกมนะครับ
ครับผม
โดดกันจนเมื่อยฮะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเอ็งรอพ่อด้วยได้ไหมเนี่ยพ่อไปยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
เคนโลกทรพีอยู่แล้ว
ลูกตักข้าวใช่ไหม
อันนั้นมันพี
อันนี้มันทำพี่ ลูกตักข้าวให้ลูกให้พ่อกินก็ดีเลยสิครับโอ้โหไม่รอเลย
เคนจะไปแกล้งพ่อด้วย
อย่าเลยแค่ลำพังแค่ด่านพ่อก็จะตายอยู่แล้ว ไม่ต้องมาแกล้งเลยมันผลักกันได้ไหมเนี่ย
ผลักไม่ได้
โอ้ยพ่อมาไกลแล้วโอ้ขอบคุณมาก โอ้ยตาเขาไม่ค่อยดีด้วยเรามืดเชียว
เสียดายผลักไม่ได้นะ เคนอยากลองตกอ่ะมันจุด save ไปยังอ่ะ
ไม่รู้เลยตกไปคือเป็นเรื่องใหม่ตรงครูเลย
โห
โอ้โหเลิกเล่นอ่ะพูดจริง
ถ้าเนี่ยมันจะไม่มีจุด save อ่ะนะ
โอ้โหเงียบเสียงมันเงียบงันจริงๆครับ ไปแล้วครับไปครับเอาช้าๆได้พาเล่มงามครับ
มาครับเฮ้ยมาเลยครับรุ่น
อะไรอะมีอะไรอะ
แมลงสาบ เอาเล่น
โอ้ ตรงๆสิลูกไอ้
ไอ้มาขึ้นบันไดมาเลย
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได ดุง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 
อะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไรครับ
ดุงดุงบีว่า the duck อะไร
แต่ว่า
อ่ะ
เราลองปิด
ใช่ the duck the duck
เป็ดมันจะน่ากลัวอะไรก็แค่กาบกาบกาบไปอาบน้ำในคลอง <laughs> เป็ดมันไม่เห็นน่ากลัวเลยจะกลัวทำไม
ไปดิไปดิ ก็นำเลย เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่น่ากลัว
ตามเสียงเป็ดไป
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยไอ้เฮ้ยเฮ้ยพอ้แล้วคำพูดพอแล้วคำพูดพอแล้วคำพูด
โอ น่ากลัวจังวะ เอ้ยเอ้ย
พี่ผมขอโทษผมยังไม่ร้องเรียนอีกแล้ว เดี๋ยวนี้
เอาทำไมมันไปทางไหนอะ โอ้เป็ดไอ้ อ้า
โอ้ย
โอ้ขนลุกเลยอะโอ้ย
เดี๋ยว น่ากลัวจัด
แล้วเราจะไปทางไหนอะ
เราจะต้องหาน่าจะหาท่อเหมือนเดิมเลยครับอ้าว อ๋อไม่ใช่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 ตรงนี้ไม่ใช่ หรือว่าให้มาเริ่มใหม่เสียใจเลย
หาท่อใช่ไหม พอเจออะไรสักอย่างหนึ่งพอเจออะไรสักอย่างหนึ่งพ่อลงมาบูเดี่ยวให้เคนก่อนเลย ต้องดูอย่างนี้ต้องหาขอบอย่างนี้ เนาะใช่ไหม อ่ะ โอ้โหวิ่งเร็วจังวะ
คือของเคนมันมีเสียงไง
อย่า
ขอปิดเสียงก่อนนะครับผม
อย่า อย่าไม่ต้องปิดหรอกครับปล่อยไว้เลยไม่งั้นมันต้องมีเสียงนิดนึงจะได้น่ากลัว <laughs> พ่อพามาแล้วพ่อพามาแล้ว
เคนเห็นพ่อ
เอาตรงนี้ไม่เห็นนะ
ไม่เคนไม่เห็นนะพ่อเคนไม่เห็น
ไม่เห็นว่ามีวิ่งตามพ่อเหรออ๋อมันจะมีของใครของมันอย่างนี้ปะ
ใช่ครับเนี่ยเคนเห็นของเคนแล้วเนี่ย
อ๋อโอ้โหจะตูดจะอีกนิดนึงจะตูดถึงตูดอยู่แล้ว ทำไมไม่มีตัวเดียวแล้วมาสองคนนะเว้ย โอ้โอ้ยจะโดนแล้ว ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะเพราะวิ่งดูแล้วไม่มี
นี่ไงจ้าตรงนี้พ่อเข้าไปเลยกินทิ้งพ่อเลยนะเอ๊ชอบล่อมาให้กินดีนักดีนะแบบดีบัตรอันนี้ไม่ได้
เอ้ ยเราหล่อจังเลยมาได้แล้วตีมือหน่อยตีมือหน่อย
เอ๊ ตีมาหน่อย
เอ้ยโอ้ยเป็นแรงเลย
เฮ้ย
ยังไงต่อ
อยากเล่นน้ำ
เดี๋ยวนะไม่ได้ save ไปเจอไอ้เป็ดใหม่ <laughs> กรี๊ดเลยใช่ไหม
คิดก็คือจะ
เอ้า
ว้าวดิ
อ๋อพ่อก็ปีนซะมั่นใจเลย
คิดผ่านไปได้แล้วนะครับจะไม่
เอาตอนแรกพ่อไม่รู้ว่าพ่อผ่านอันแรกไปอย่างสบายเลย
อ่ะขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นมาได้แล้วนะคะพ่อเดี๋ยวเคขอลงไปก่อน
ใครโดดสวนลงไปวะ
<laughs>
<laughs>
นี่
กลางลำตัวเลย
เดี๋ยวเคขอตาฆ่าตัวตายนิดนึงนะที่จะได้ขึ้นไปข้างบน save ดีกว่า
อ้าว
อ้าวมา save ตรงนี้เลยเหรอ กลัว
เห็นรอด้วยดิโอ้เล่นคนเดียวอีกแล้ว
เคน เข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาแล้ว
เล่นคนเดียวอีกแล้ว
พ่อต้องดูจากมุมแบบนี้ค่ะพ่ออ่ะ
เออเนี่ยพ่อดูเนี่ย อ๋อต้องดูแบบนี้ว่ะ
นี่แบบนี้ มุมนี้พ่อมุมนี้ ดูนะเฮ้ย
เห็นขาดไปแล้ว โอ้ยหนีเลี่ยนเหรอเนี่ยนึกว่าไปลบ โอ้กลางลำตัว
ทำไมของเคนมันขึ้นมันเห็น
ทำไมเคนไม่ตายอ่ะ
ว่าไม่เคลื่อนไหวแล้วครับพ่อของเคนอ่ะดูดิเนี่ย
เอา เรามาขวางตรงนี้ทำไมเนี่ย
เชิญครับ
เอ้ยไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียว
กินตกก็เหม็นนะเนี่ยโอเค
เล่นไม่ค่อยเป็นด้วย
เขาบอกว่าระวังลื่นอ่ะ
นี่พ่อมา save ยังเนี่ย
ว่า save เลยครับพ่อมา
แล้วต้องกดอะไรอ้าว
ข้างนอกข้างนอกน่าจะ save ข้างนอก save ข้างนอก มาออกมาประตูพ่อไม่ต้องกดอะไร
อ้าว
พ่อต้องเดิน
เขาเดินแล้วเนี่ย
อ่ะ ติดคิดหรือเปล่าเนี่ย
เออโอ้ย
โอเคครับต่อไปเข้ามาตรงนี้
แล้วมาบอกว่าให้พ่อโดด
เข้ามาเร็วโอเคนะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ โอ้โห เกือบไปรอดรอดเร็ว
โอ้ย
ตายได้ไง
มันแหลกอ่ะ
อ๋อ
ไอ้นี่แหลกจริงๆแหลกจริงๆมันโดดไปแล้วมันลงไปเลยอ่ะ
พ่อตาย กลางอากาศ เต้าเหมียวทำไมรู้สึกพ่ออ่อนจังเลยน่ะ
<laughs> สกัดจุดทีเดียวตาย
โอ้ย
โอ้ยกดดันเว้ยมีคนมายืนดู
ใน3 2 1ถ้าแกยังผ่านตัวฉันไปไม่ได้แกจะ
เอ้า
<laughs>
แล้วเคนอ่ะพ่อจะตั้งหลักอ่ะ หลบไป ไอ้น้อง เออ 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 เออ
เดี๋ยวแกฆ่าตัวตายเลยแกจะได้ดิพ่อเราเห็นด้วย พ่อ เอาเก็บมาคืนนี่
ฮ่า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 อย่าไปเสียมาสิมันต้องมาข้างบนไว้ไอ้น้อง
เคนมาแล้วเนี่ย พ่อคิดว่าสำหรับพ่อมันยากแต่สำหรับเคนมันจะยากด้วยเหรอ กับดัก ง่ายๆเลยบอกเลย
เออ
โอ้
ยังโดนอีก
กับดักง่ายๆพ่อยังโดนอีกเหรอง่ายเกินนะฝากถึงผู้พัฒนาแมปนี้ด้วยนะครับให้มันยากกว่าเดิมนะครับผม
แค่นี้ก็พอแล้วโอ้ย
โอ้ย โอ้
โอ้ย
ไม่น่าเลยเรา
ไม่น่าไปล้อเลียนกันเลยครับ
ปวดอะแบบบอกนี่ไงจุกันยากใช่ไหม
นี่ เฮ้ยโดดได้ด้วยเหรอเจ๋งเจ๋งเจ๋ง นายนี่มัน
อยู่แล้วนักโดดเรียนส่วนนายไม่ได้นักโดดเรียน
อ๋อต้องโดดเรียนใช่ไหม
ใช่แล้วต้องเฮ้ยมันเดินแบบนี้ได้เลยเหรออย่างนี้ก็ง่ายดิ
เออ เออ
อย่างนี้ก็ง่ายดิ
เออ
โอเคได้แล้ว ต่อไป ห้องศิลปะเหรอ
<laughs> กั้นหายใจอ่ะกั้นหายใจ โอ้ยโอ้ย
พ่ออย่าเล่นดิ
พอเล่นที่ไหนพ่อเอาจริงมากเพราะแบบ ตาเหล่แล้วเนี่ย
เอ้ยหรือว่าเรามาได้แล้วเหรอไม่ใช่
มันเล็กลงเรื่อยๆ
ใช่ใช่เหรอ มันง่ายขึ้นเรื่อยๆ
โอ้โห มันยากตรงที่แบบว่ามันเป็นมือถือแล้วมันแบบว่ามันชอบสะดุดแล้ว
เดี๋ยวเคนเล่นให้มา โอเคไหม
ไม่เป็นไรครับ
เหมือนได้แกะน้ำตาลไง
เก็บน้ำตาเล่นให้ก็คือตายเหมือนกันเลย
ทำแตกเป็นสองขั้นด้วย ยะ นี่จริงนะกระโดดลงนี้กระโดดมาเลย
หลบไปดิหลบไปดิ แค่นี้เองโอ้ย
อ่ะ ต่อไปห้องศิลปะให้เรา
ศิลปะเหรอครับ
ใช่ไหม ให้เราระวังอะไร
อุ้ย
โอ้พวกหุ่นโง่เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
มันจะสกี้กิน
อุ้ย
ไม่น่าล้อเลียนว่าหุ่นโง่เลย
ทำไงอ่ะต้องเดินไปอย่างนี้เหรอ
ใช่ต้องเดินไปอย่าให้โดน ช้าๆช้าๆง่ายบอกเลย G G D B P Easy
พ่อตายไปแล้วอะ
อ้าว
<laughs> คืออะไรอ่ะคือมันคือยังไงอะ
อ้าวพ่อเปิดประตูทำไมพ่อเล่นในนั้นพ่อเปิดประตูไม่ได้เหรอเนี่ยเดี๋ยวเคนเปิดให้มา
เปิดประตูให้หน่อยดิเปิดประตูไม่ได้อะ
อ่ะเดี๋ยวเคนเปิดให้เดี๋ยวเคนเปิดให้
มันไม่มีปุ่มเปิดประตูเหรอ
เนี่ยเคนเปิดให้ได้เนี่ย
เปิดยืนบังไว้ยืนบังไว้ ขอบคุณครับผมมาคนเดียวคือเล่นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย คือยังไงอ่ะคือไอ้นี่งงอ่ะ
คือ เราต้องพยายามเดินตรงกลางประมาณนี้ค่ะพ่อแล้วก็ระวังอย่าให้โดนพวกแขนขาหุ่นยนต์ด้วย
อย่าให้โดนแขนขาเหรอ
อย่าให้โดนตัวหุ่นยนต์เลยอ่ะอย่าให้แตะแม้แต่ ส้นเท้า <laughs> อย่าให้แตะแม้แต่ปลายขนนะคะพ่อ
เอ้าไม่โดน
เดินไปแบบปึ๊บแบบเนี้ย คือมัน
พ่อดูตัวเองไม่เป็นเลยอะว่ามันอยู่ยังไงมาเปิดประตูให้หน่อย
<laughs> อย่าจำสแกร์
ต้องตั้งปุ่มอะไรมาเนี่ยเปิดประตูไม่ได้อะ
บ้า นั้นสู้ทำไม
โอ้ย ตายละ
หาพ่อไปก่อนเลยไหม
Run.
โอ้ยไปเฉยเลย มันง่ายจังวะ
เออแล้วทำไมพ่อตายตอนแรกมา
ตอนแรกคือเกรงไปหน่อยครับลูก
ให้เราออกไปทางหน้าต่างตรงนี้นะพ่อ
ครับ
ชึบโอเคมา
ถ้าหน้าต่างเปิดก็คือ
โหเลเซอร์ง่าย
<laughs> แค่นี้เองวิ่งตามก็เอ้ยเอาตกลงมาข้างล่างอะ
ตกเหรอพ่อตกเหรอ
ว้า
อ้าวพ่อเจอครูเป็นสี
ยว้ายว้ายกูเป็นสีไฟแล้วไม่น่าตกลงมาเลย โอ้ยเคนมันจ่อจังเลย โดดเรียบร้อย เคนไม่บอกพ่อเลยอะเคนไม่เคยเล่นเลยเหรอ
เขียนไม่รู้
แล้วมันจะไปยังไงอะอ๋อห้ามตกลงไปแค่นั้น
ไม่น่าโดดในโซนแคบๆเลยอะตอนแรกคิดนึกว่ามันไอ้ดี นะ
ก็ไปไกลๆนี่ไงไม่เป็นไรเลย
เพื่อหลีกเลี่ยงการเจอครูเป็นสีนะครับ
ไม่เป็นไรเลย
โห
เปิดให้หน่อยดิ <laughs> เปิดไม่ได้ อัน
เอ้ยพ่อลงไปข้างล่าง
นาตา โอเคเปิดประตูให้หน่อยเดี๋ยวลูกพ่อต้องไปทิ้งพ่ออย่างนั้นแหละครับต้องไปข้างล่างอยู่ดี
ครับ ตอนแรกครูเป็นสีอยู่ข้างล่างแล้วคือเราจะลงไปเหรอ
อ้าวก็ด่านมันคือมันอยู่ข้างล่างปะ
เออพ่อลงไปก่อนดิ
นี่ไง ประตูขึ้นมาเปิดประตู มันจะไปเจอครูอะไรล่ะ
เจอครูตรงนู้นแน่นอน
นี่ไงนี่ไง
คาเฟเทเรียเหรอห้องอาหารเหรอ
คาเฟ่เทเรียไป
คาเฟเทเรีย ได้เสียงอะไรอ่ะ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยคุณครูไม่ใช่คุณครูเชฟทำอาหาร
เชฟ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 บะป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 ะเฮ้ย
โอ้โห มาร้องเพลงทำให้เป็นอัปมงคล
จะโจไปละไปละอีกแล้วโอ้มันขึ้นโตเลยด้วยเหรอไอ้เคนพอเปิดประตูไม่ได้เสร็จเลยติดหนืดไอ้ชมพูมันหนืด
โอ้โห เสียงสุดทำลายโซนประสาท
มันหนืดลูกมันหนืด
เดี๋ยวเคนไม่ต้องสีชมพูเลยเมื่อกี้
เคนไม่บอกพ่อเลยว่าสีชมพูเดินไม่ได้
เคนรู้อยู่แล้วว่าพวกแมปพวกนี้คือมันชอบแบบให้พวกสีที่มันแตกต่างจากพื้นนะคะเพราะมันจะทำให้ช้า
พ่อก็พยายามเล่นรอบแล้วรอบเล่าแต่สุดท้าย
เคนเล่นมาหลายแมป พวกเนี้ย แต่เคนไม่บอกว่า
ก็ไปไม่รอดอยู่ดี จนต้องถึงมือของน้องเคน
พ่อก็เรียบร้อยไปสิ
ให้น้องเคนเล่นให้นะครับ
เฮ้ยมันไม่ไหวอ่ะไม่ทันอ่ะ
ไม่ไหว ก็หยุด ฮ่าฮ่า
โอ้ เคยดูนะเคยบอกว่า
นะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ในโทรศัพท์ของพ่อโอ้ยกระตุกอ๋อโหมดนี้เห็นเพื่อน
ไป ลุยเพื่อนวิ่งไปแล้ว เพื่อนบอกมีตัวของข้าของข้าข้าของข้าอะไรประมาณ เซียนมากเซียนมากโอ้โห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 โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้
มุมมองมันค้ำคอ
มุมมองมันเข้าคอ โอ้สุดยอดโอ้โห โอ้เก่งอ่ะต่อไปนี้เล่นในโทรศัพท์แล้วกันเดี๋ยวพ่อเล่นในคอมเองโอ้ยขอบคุณครับโอ้สุดยอด
เนี่ยบอกว่าเคนเล่นไม่เก่ง
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เห็นเคนยืนรออยู่เลย
ขอบคุณครับ ไป
โอเคมาเขาบอกให้เราโดดลงน้ำอะค่ะพ่อ
รออะไรอยู่ล่ะโห
เฮ้ยโห
สวิม
โอ้โหนี่มันน้ำจืดอะ
สวิมไปไหนวะ
มา นี่ค่ะพ่อตรงนี้เนี่ยมีเพื่อนรออยู่
ไหนอะ
เนี่ยตรงนี้
มาแล้วพ่อมาแล้ว
ครับเดี๋ยวเคนขอตดบูด <laughs> บันเทิงเลย พ่อครับเคนมีรู้สึกมีก้อนออกมาจากตูดเคนนะครับพ่อ
อุ้ย น่ากลัวจังเลย
<laughs> หนูเลยว่า <laughs> ตายกันแน่นอนตายเพราะขี้
ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ถึงแล้วอุ้ยสระว่ายน้ำเลยเหรอ
โอ้โหหนีเรียนเหรอเนี่ยมันเลยจะโผล่จากนี้ได้เนี่ย
อุ้ยสระว่ายน้ำมีคุณครูพละไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่เกี่ยวมั้งนี่ไงตรงนี้ <laughs> ตรงนี้พ่อ
ขอบคุณครับประตูให้ด้วย เอ
เอ๊
๊หนีเรียนสำเร็จแล้วครับโอ้
เฮ้ยยังไม่สำเร็จ
พ่อ เอาทำไมอะ
มันยังมีข้างนอกอยู่
เอาอะไรอีกอะ
เนี่ย เราต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ซึ่งเขียนว่ามันจะต้องมีสัตว์ประหลาดตัวอื่นมาแน่นอน
ไปที่รถไปที่รถ
ไปที่รถ
รถบัส get to the bus
Go to the bus
ไป
go to เฮ้ยครูเพชรศรี
ไป ไป ตุ้ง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 แชร์
เฮ้ยเป็ดก็มาเหรอ
โอ้โหรวมมิตรรวมมิตร
โอ้ รวมญาติ
รวมญาติเลยวันนี้
เห็นพ่อวิ่งผ่านเป็ดกันเลยอะ
ไม่รู้อ่ะมาแล้วพ่อ
โอ้โหเฮ้ยครู
เอ้ ยพันโลงอีก
โอ้โห
พ่อครัว
โอ้โห
โอ้เคน
เฮ้ย
ทำไมไม่ช่วยพ่อลูกเคนช่วยด้วย
ขึ้นมาเร็ว พ่อขึ้นมาเร็ว
โอ้ยมุมมองมันไม่ได้อะ
โอ้ ย เอ้ยขึ้นไปเร็วขึ้นมาแล้วจ้าเย้ โอ้ยนี่สำเร็จแล้ว
เ
เดี๋ยวพ่อ
คนมาลงมาช่วยพ่อกันดิลูก
ขึ้นหน้าจอพ่อไว้ตรงนี้นะครับผม
เคนมาช่วยพ่อหน่อยดิลูกโอ้ทิ้งกันได้เลยเหรอพี่
รถบัสมันบังคับให้เคนไปอ่ะ
ทิ้งกันลง ไม่พ่อถึงรถบัสแล้วแต่พ่อไม่รู้ขึ้นทางไหนเพราะว่าพ่อเปลี่ยนหน้าจอไปไม่ได้
ขึ้นทางที่ไปในนี่อะพ่อประตูเนี่ย
ขอบคุณครับ
หรือว่าตอนที่เคนขึ้นไปแล้วมันปิด
ขึ้นได้คนเดียวงี้เหรอ ไม่ไหวแล้วขึ้นได้คนเดียว
เอ้ยพ่อครับ คิดเจอสวนสนุกแล้
พอมาแล้วพ่อมาแล้วตุ้ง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 เย
ว เอ๊
้ เล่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 เคนเคนเล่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 
เราจะเมาได้
อะไรอะไรพวกเองบ๊ายบาย
รอยืนอยู่เดี๋ยวก่อนนะ
เย้ ไปไหนต่อเนี่ย
เคนเดินเคนไปหาพ่อต้องรอนิดนึงอะว่า
อ๋อมีฉากจบด้วยใช่ไหม
เคน เห็นรถบัสพ่อไหมเนี่ย
เราต้องได้รางวัลด้วยใช่ไหมถ้าเราจบ
นี่เคนเห็นพ่อ เห็นพ่อเห็นพ่อ
<laughs> เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโหดไหมล่ะ
นี่เคนโหพ่อดูดิ
ทำไมเคนวิ่งเร็วอ่ะ
เคนเก็บของมาค่ะพ่อเนี้ยเป็นของที่เราชนะแล้วได้
อ๋อ แล้วพ่อไม่ได้เหรอ หรือว่ามันต้องไปตรงนู้นก่อนตรงนู้น
มันต้องไปตรงนู้นแล้วพ่อ
อ๋อขับรถบัสเขาพาไปนี่เป็นไงล่ะ
แล้วทำไม พ่อ
เดี๋ยวพ่อขึ้นอย่างนี้แล้วขึ้นอย่างนี้ มาถึงแล้วได้เหรียญอะไรเนี่ย มาได้รางวัลนะครับ
มา ได้ achievement นะพ่อ
achievement achievement เหม็นเหม็นลงตรงไหนเนี่ย
ออก
อุ้ย
ออก
รถหายไปเลยอุ้ย มีคนมาโบกมือให้นะครับชื่ออะไรครับเนี่ย สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับอ๋อชื่อสมปองครับ สมปองมาทำอะไรครับวันนี้ อ๋อสำหรับให้รางวัลสำหรับคนผู้ชนะนะครับผมใครชนะก็เอารางวัลไปเลยนะครับแล้วคุณล่ะครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนิวชีครับ
ชื่ออะไรครับตัวสีน้ำเงินนี่ตัว
ผมชื่อนิวชีครับ
โอ้ยตั้งชื่อไม่โหเลยชื่อโอ้โหโอ้โห
พ่อโอ้ย
มาเล่นมาเล่นมาเล่นนี่กันมาเล่นนี่กัน
พ่อ มาเล่นมาลูกยี่กัน
มาเล่นมาเล่นนี่กันมาเล่นนี่กัน
เอ
เอ้ ยเอาเธอ
ตึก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 
เธอ เธอ
ตัวของฉันตืดตืดตืด
โอ้โหเด็ก เอาละครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนด่านหนีโรงเรียนนะครับหนีกันโหดมากเลย
ครับผมท่านผู้ชม ครับผม นี่พ่อครับเราจะต้องไปหนีไป
เอามีเหรอ
ในบ้านเร็วๆหย่อ
เร็ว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 จบอย่างนี้แล้วใช่ไหม
ไป เดี๋ยวเราไปด่านไหนเนี่ย เราไปด่านไหนเนี่ย
พอแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกันน้อยเล่นต่อ
ครับผมเราไปด่านไหนก็ไม่รู้นะครับซึ่ง
ด่านหนีเรียน <laughs> โอ้
ผมไม่เล่นแล้
เอ้
วผมไม่เล่นแล้ว
ไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับดูกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
บ๊ายบา ย
EP หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ